สวัสดีครับวันนี้ Risara Channel เราพาเพื่อนๆมาเดินตลาดคลองถมมาบตาพุดนะครับนะ เข้ามาก็เปิดฉากด้วยของกินกันเลยนะครับเพื่อนๆนะ นะน้ำมะพร้าวนะวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะบีมาคนเยอะเลยนะครับเพื่อนๆนะ วันนี้มึงบีเข้าด้านหลังนะครับนะก็จะเจอพวกเสื้อผ้าก่อนนะ เสื้อผ้าทั้งนั้นเลยนะครับโซนนี้จะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋านะ ก็เครื่องใช้ไฟฟ้า นะครับแล้วก็พวก อุปกรณ์โทรศัพท์นะครับ ของเยอะมากนะเพื่อนนะ ด้านนี้ก็จะเป็นพวกเครื่องหนังเข็มขัดหนังนะครับเพื่อนๆนะ ก็ โอ้ลูกชิ้นจัมโบ้นะครับนะ ดูน่าทานเลยนะ ร้านนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะ นาฬิกา ทำเล็บนะเพื่อนๆ แว่นตา อันนี้เป็นของสด ร้านค้ายังกลับมากันไม่หมดนะ วันนี้เพิ่งวันที่สามนะครับ น่าจะยังไม่กลับจากปีใหม่กัน เสื้อผ้าเด็กเล็กก็มีนะครับอันนี้ก็จะเป็น เครื่องมือช่างนะ
ถ้าเป็นซ้ายขวามันแพง
นี่จะเป็นพวกมีดนะครับ น้ำลำไย ผัดมาม่านะ คนเยอะอยู่นะ ทีแรกนึกว่าจะไม่มีคน แซลมอนดองแซลมอนนะ ซาชิมิ ของเยอะนะครับนะคนเดินก็เยอะนะ สาวๆนะครับนะ
ชิ้นละยี่สิบค่ะเลือกหยิบได้เลยนะคะ
ซื้อเป็ดนะเพื่อนๆ โลแล้วนะมะขามหวานนะเพื่อน โลละร้อยยี่สิบนะ โดนัทนะเพื่อนนะ ใช่ใช่ อันนี้ไม่กินพรุ่งนี้ ร้านยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะเพื่อนนะแต่ถามว่าเยอะไหมก็เยอะนะครับ นะคนเดินก็เยอะนะ ตลาดคลองถมมาบตาพุดนะครับ มีทุกวันอาทิตย์นะครับ อันนี้เป็นพวกอะไหล่รถนะครับเพื่อนๆนะไฟ นะ อันนี้รองเท้าห้าสิบบาทนะโหคนมุงกันเลยนะ เสื้อผ้าเพียบ ครบหนึ่งรอบพอดีนะก็จะวนกลับไปทางด้านโน้นนะเพื่อนๆนะ เท้ามือสองนะอันนี้ได้เป็นมือหนึ่งนะเพื่อน เท้าหนังนะครับ พี วี ซี นะไม่ใช่หนังแท้นะ อะไหล่มอไซค์นะเพื่อน ลูกชิ้นปลาหมึกนะเพื่อนนะร้านใหญ่ๆกันเลยนะ เกงยีน อันนี้ก็เป็นเคสโทรศัพท์นะ อ่าวีวนกลับมาแล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็เดินอีกหนึ่งเลนนะครับนะแล้วก็จะสุดแล้วไปเราก็ไปเดินดูกันนะครับโอ้ร้านนี้ของจริงเลยหอยนางรมเพื่อนๆ
อันนี้มันตัวน้อยจ้ะ
น้ำวุ้นใบเตยนะเพื่อน พอข้ามฝั่งนี้มาติดเลยนะเพื่อนนะคนเยอะนะกำลังหลั่งไหลเข้ามากันเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีพวกนกนะครับเพื่อนนะ จะเป็นพวกของจุกจิกนะครับนะพวกทา ยาทาเล็บอะไรต่างๆนะครับ เฟิร์บาบิน ก็ยังหายไปอยู่หลายๆร้านอยู่นะครับเพื่อนๆนะ แต่โดยรวมก็ยังเยอะอยู่นะครับร้านค้า ของกินเยอะมาก
อยู่เล็กแต่ถ้าทางจะอยู่ไม่นาน ได้ไหมคะ พี่หนูสวนค่ะ
ฝั่งนี้เป็นผลไม้นะเพื่อน เห็ดฟาง
ไอตีนเหม็นเท้าเหม็นดับกลิ่นในรองเท้ามานี่เลย ไปลองดูก่อนได้นะครับ มีขนาดทดลองมีขนาด ตีนเหม็นเท้าเหม็นดับกลิ่นในรองเท้ามานี่เลย ใส่วันนี้หายวันนี้
หนึ่งกิโลร้อยสามหนึ่งกิโลร้อยห้าถาดละร้อยไม่ถึงโลแต่ได้เยอะ ร้านนี้คุ้มสุดๆครับผมพ่อค้าหน้าตาดีเลยขายถูกอยากขายดีเลยขายถูกขายถูกก็ขายดี
ผักสดๆกันเลยนะเพื่อน
ไม่มากเลยค่ะ
บางบีได้ครบแล้วนะครับนะกับข้าวนะ ตลาดนัด มาบตาพุดนะครับ หรือคลองถมมาบตาพุดนะครับนะ ไปเดี๋ยวบีก็ต้องเดินทางกลับก่อนนะครับ มืดแล้วนะครับบางบีฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Risara Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ